อ่า ข้อสิบหกนะฮะข้อสิบหก
อืม ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ชอบรู้สึกว่ามันใช้ความรู้แบบหลายเรื่อง มารวมกันเป็นข้อสอบที่ดีนะ
อืม อืม
แต่แต่ถ้าคนที่ไม่รู้โครงสร้างก็คือเออไปเลย
เอา เอาจริงนะ
อ่าพอเห็นปุ๊บก็คือเออ
ไม่ยาก <laughs> คือในเคมีเนี่ย เรา เราเห็นอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห นี่พันธะ
อ่านจากอ่านโจทย์ก่อนไหมอ่านโจทย์ก่อนไหมอ่าน้องจะงง
อ่าได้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 คือเราก็เรา เราเดือดไง
เออ
เรา เราต้องการแบบ โอ้โห เราแน่น
<laughs> แต่แต่เคยพี่เคยพี่ชอบข้อนี้มากข้อออกดีมันออกมันมีสามเรื่องในการที่ที่แบบ
เนาะ
modify เป็นข้อนี้
คือข้อนี้เขาถามว่าอาหารเสริมบางชนิดมีกลูตาไทโอน
อืม เออ
นะคะเนาะ เป็นส่วนประกอบซึ่งมีสูตรโครงสร้างดังภาพ จากข้อมูลจริงๆพอเราอ่ะอุ้ยตายหาเราไม่รู้จักกลูตาไทโอน
เออ โอ้แต่ละโจเจอเจอโจเจอเจออ่าอ่าโอเค
แต่ให้โครงสร้างมาคือยิ้มเลยเพราะว่าเราโอ้ย
ยิ้มพวกเราได้เรามั่นใจ
เรารู้แล้วว่ามันเป็นสารประกอบประเภท
อืม
โปรตีนนะครับ
อ่ะดูจากอะไรอ่ะพี่หนุ่ม
นี่ ซี โอ เอ็น เอช นี่เราเรียกว่า
อ่า
peptide bond
อ๋อ
เออ นะฮะเนาะ
C double bond O C double bond O N H อ่าเปปไทด์บอนด์อืม
ซี โอ เอ็นเอช นะเออ นะฮะเนาะ จากข้อมูลนะฮะ ข้อใดแสดง ลำดับการลำเลียงสารที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดที่ได้จากการย่อยกลูตาไทโอนไปยังเซลล์ต่าง
อืม
จริง จริงๆนะ ตอนพี่หนุ่มทำนะพี่จอร์จ
อืม
นะกาทิ้งเลย
อืม
เพราะว่ารู้และเขียนเลยว่าโปรตีน
อืมฮึโปรตีนหน่วยย่อยที่ได้เล็กที่สุดก็คือ
ถูกไหม เนาะ จริงๆก็ไม่ถึงขั้นกาทิ้งหรอก แต่ว่าในหัวเรา เรารู้แล้ว เราจับเลยว่านี่คือ สารพวกโปรตีน
อืมฮึอ่าถูกต้อง
สารอาหารพวกโปรตีนย่อยแล้วต้องเล็กสุดคือกรดอะมิโนอ่ะพี่จอร์จตอนพี่หนุ่มทำอ่ะเออ
อ่า อะมิโน ถูกต้องอ่าคราวนี้เขาถามอะไรต่อเขาถามอะไรต่อ
แล้วเราเรียงอย่างไร
อือฮึ
อ้าวนี่เฮ้ยนี่ข้อสอบหกสี่จริงปะเนี่ยเพราะว่าเหมือนข้อสอบเก่าเลย
อืม
ไม่แทบจะไม่ต่างเลยนะ เอาจริง
<laughs> เอาออกตลอดเลยเนาะ
ใช่
ที่ไอ้พารากราฟไอ้ลำไส้เล็กปอดหัวใจอะไรเงี้ยเออ
ลำเลียงอย่างไร นี่ไปดูปีสี่สิบยังมีเลย
อืมนะคราวนี้สิ่งสิ่งที่เราต้องรู้ว่ามันลำเลียงแบบไหนเราต้องดูว่ามันมันดูดซึมผ่านระบบไหนซึ่งมันมีสองระบบการดูดซึมอ่ะ
เนาะเอาจริง ใช่เนาะในม.ปลายเรา
อ่า
ง่ายๆเลยว่าไปเลือดหรือน้ำเหลือง
อันนี้คือเรื่องของการย่อยอาหารสิ่งที่เราจะความความรู้ที่เราจะเอามาใช้คือเรื่องของการย่อยอาหารเราเราไปทวนกันก่อนไหม
เนาะ แค่นั้นแหละ
น้องจะได้ไม่งงว่าเราค่อยมาตัดช้อย
ได้ได้ได้ เนาะ
อ่ะอันนี้เรื่องของโครงสร้างของ
อ่ะพี่จอยจะส่วนโครงสร้างโครงสร้างขอได้ไหม
พี่หนุ่มทวนไหมอ่ะพี่หนุ่มทวนเลยว่าพี่หนุ่ม
<laughs> นะ
ชำนาญนะ
น้องจริงๆมันไม่ไม่มีอะไรเลยสมมุติว่าเขาจะให้สารไหนมาก็ช่างเขาเคยออกสารยากกว่านี้ด้วยซ้ำนะแต่ว่าเราดูโครงสร้างเราดูออกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรต
อืม อืมฮึ
เป็นโปรตีนเป็นไขมันเท่านี้พอแล้ว
อืม อืม อืมอันอันนี้อะฝากน้องฝากน้องไปทวนด้วยว่าโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตอะเป็นแบบไหนไปทวนของพี่หนุ่มอะนะแล้วโครงสร้างของไขมันไตรกลีเซอไรด์เป็นแบบไหนตรงเนี้ยเพราะว่ามันอาจจะออกตัวอื่นที่ไม่ใช่โปรตีนไงแต่เราต้องดูเป็นอ่า
เนาะ อืม ไม่ยาก จริงๆเอาจริงมันไม่ยากในแง่ของว่าสมมติเราเรียนคือสารชีวโมเลกุลนะเด็กมักจะไม่ชอบเนาะเพราะว่ามันอาศัยพื้นฐานจากเคมีใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรารู้
อืม คุยจะออกบ่อย
Key รู้ core รู้แก่นของมันจริงๆอ่ะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ยาก
อืม
นะฮะเนาะไม่ยากเลย แล้วก็จากภาพเดี๋ยวพอดูเราเห็นเลยว่า ซี โอ เอ็น เอช เนี่ยเป็นพันธะที่เราเรียกว่าพันธะ peptide bond นะฮะเนาะ
อื มโอเค ครับ
peptide bond นะพี่ไม่พูดตรงนี้นะฮะเพราะว่าเราพูดกันไปแล้วนะฮะเนาะ
อันนี้อ่านอ่านดูแค่นั้นส่วนก็คือเราต้องดูว่าเป็นเปปไทด์บอนด์
อืมเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทวนตรงนี้ให้แล้วกันนะครับคือโครงสร้างของกรดอะมิโนอ่ะมันจะประกอบด้วยตรงกลางที่เราเรียกว่า
อ่าโอเค
chiral carbon นะฮะคาร์บอนคาร์บอนอยู่หมู่สี่นะฮะมีสี่แขนเนี่ยสี่แขนจะเกาะไม่เหมือนกันเลย
อืม
เราจะเรียกว่า alpha carbon หรือ
อืม
chiral carbon นะฮะ
อืม
ซึ่งโครงสร้างของกรดอะมิโนอ่ะหนึ่งก็คือมี C อยู่ตรงกลางนะฮะเป็น chiral carbon สองคือเกาะกับไฮโดรเจนหนึ่งแขนนะฮะอีกแขนหนึ่งนะฮะด้านหนึ่งคือจะเกาะกับหมู่ที่เราเรียกว่า
อืม อืม
amino group นะฮะ
อืม
amino group เนี่ย
เอ็น เอช สอง
ครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเกาะกับ
ครับ
carboxyl group
C W O O H อ่า
น้องทีนี้นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยแขนสุดท้ายของเขาเนี่ยจะเกาะกับ side chain นะครับ
อืม
side chain คือตัวมาเกาะ
อืม
เนาะตัวมาเกาะก็มีแบบต่างๆ
อืม
มันก็เลยทำให้เราได้กรดอะมิโนที่
อืม
หลากหลาย
แสดงว่าความหลักความต่างกันตรงที่ R หมู่
นะฮะ เนาะ
R หรือว่า side chain อ่าโอเค
อ่าเนาะมันก็จะเกิดกรดอะมิโนต่างๆ แต่ว่า
อืม
เราก็ จริงๆเราได้ใช้ตลอดแหล้วก็จำบ้างไม่จำบ้างแต่กรดอะมิโนจำเป็นเราต้องจำได้นะ
อืม อืม
เนาะ
อืม
ไอโซลิวซีนแวลีนนะฮะทริปโตแฟน
อืม อ่า
ฟีนิลอะลานีน ทรีโอนีน
อืม
เมไทโอนีน ไลซีน แล้วก็ลิวซีน ถ้ามีเด็กก็จะมี
อืม
อะดีนีนกับฮิสติดีนเพิ่มขึ้นมา
อืมอันนี้พี่หนุ่มเติมให้นะแต่ข้อนี้คือเรารู้เราแค่ดูหมูให้ออก
เนาะอันนี้พอดีเราพูดเรื่องนี้พอดีไงเราก็อ๋อตามนี้เลย
อ่าแล้วเรารู้ว่ามันเป็นมันเป็นมัน
แล้วน้องน้องรู้เปล่านี่ อันนี้คือหนึ่งตัวนะพี่จอร์จ
อ่าแค่หนึ่งตัว
เนาะอะมิโนหนึ่งตัวทีนี้แต่ละตัวมันจะมาต่อกันคือ
อืม
ตัวถัดมามันก็จะเอาอ่ะเดี๋ยวพี่ขอก๊อปตรงนี้นะเนี่ยตัวต่อไปมันก็จะเอาอะมิโนมาชนกับคาร์บอกซิล
อืม
ของตัวถัดไป
อืม
เหมือนกับแตะไหล่กันไปเรื่อยๆคือเอาอะมิโนมาชนกับคาร์บอกซิลอะมิโนชนคาร์บอกซิลอะมิโนชนคาร์บอกซิลนะครับ
อ่า อือฮึอือฮึ อืม อืม แล้วเกิดเป็นเปปไทด์บอนด์
มันก็เลยเป็นเกิดเป็น peptide bond เนาะก็คือ
อือฮึ
ซี โอ เอ็น เอช นี่คือนี่คือเหง้าโคนของคาร์บอกซิลก่อนหน้า
อืม
ต่อกับอะมิโนของ
เอ็น เอส อ่า
อ่าอะมิโนของของตัวถัดไป
อือฮึ
นะฮะแล้วหลุดไปน้ำหนึ่งโมเลกุลชนกันหนึ่งที่เกิดน้ำหนึ่งโมเลกุลนะฮะเราเรียกแบบนี้ว่าอ่า
ครับ อือฮึอืม ไฮโดรไลซิส
ไม่ใช่อะไรนะ ต่อด้วยนะชนกันน้ำแตกเรียกว่าอะไรวะ dehydration อ่า
อ๋อ โอเค
hydrolysis คือเราจะย่อยเนาะ
อ่า อืมอืมโอเคครับอืม
เออนะฮะประมาณนี้ ทีนี้ เสริมอีกนิดนึงว่าตัวโปรตีนเนี่ยด้านหนึ่งเป็นอะมิโนใช่ไหมพี่จอร์จด้านหนึ่งเป็นคาร์บอกซิล
อือฮึ อ่าถูก
มันก็เลยมีคุณสมบัติทั้งรับและจ่ายโปรตอนได้เพราะด้านหนึ่งรับได้ด้านหนึ่งจ่ายได้ เพราะฉะนั้นคาร์โบโปรตีนเราก็เลยบอกว่าเขาเป็น
อืม
buffer ปรับค่า pH สมดุล pH ในร่างกายได้ในเลือดด้วยมีโปรตีนเปล่า
อืม
อ่าเป็น buffer ในเลือดเนี่ยอันนี้คือแค่นี้เองสาระสำคัญแต่อันนี้เห็นปุ๊บอ่าเป็นโปรตีนย่อยแล้วได้อะไรกรดอะมิโนซึ่งมันเกิดจากการต่อกันดังนี้แหละนะฮะกลูตาเมตซิสเตอีนไกลซีนนะฮะเนาะ
อืม อ่า อ่า อ่าถูก อ่าอันนี้เราได้ชั้นที่หนึ่งแล้ว อ่าอันนี้ก็คือความรู้ที่ใช้ก็คือเรื่องของชั้นที่หนึ่งเราได้แล้วว่ากลูตาไทโอนเป็นโปรตีน
นี่เรารู้นะว่ามันประกอบจากกรดอะมิโนสามตัวใช่ปะ
อือฮึ
แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างแล้วเราก็ไม่ต้องไปจำนะจริงๆแล้ว
ไม่ไม่ต้องจำ
แต่รู้บ้างรู้ว่ามีกี่ตัวเพราะเราเจอ
ก็ก็ อ่า
พันธะเปปไทด์บอนด์สองที่
อืมฮึ
จุดเชื่อมสองจุดแปลว่ามีคนสามคน
อืม
แตะไหล่กันสองที่
อืมอันนี้เรียกว่าไตรเปปไทด์เนาะ
อืมนี่ก็เลยได้เป็นไตร
อืม เปปไทด์ก็คือมีอะมิโนสามตัวครับอือฮึอ่ะอันนี้ได้แล้วผ่านไปด่านที่หนึ่งยังไม่หมด
เปปไทด์ เนาะ อืมอันอันนั้นพี่จอนแล้วกันนะฮะ
นี้ไปด่านที่สอง อ่าด่านที่สองก็คือเรื่องของการดูดซึมเนาะคราวนี้เรามาดูว่าตัว
เนาะ อ่า
อ่าโครงสร้างของตัวลำไส้มันก็จะมีลักษณะเป็นอ่าเป็นโฟเป็นหลุมเป็นอะไรพวกนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการย่อยในในการย่อยอาหารในการดูดซึมเนาะแล้วก็ในตัวตรงที่มันเป็นโฟเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนนิ้วมือยื่นขึ้นมานะครับซึ่งเราเรียกว่าวิลไลนะครับ
อืม อือฮึ อืม
อ่านดูรูปต่อไปนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้คือวิลไลสิ่งที่พี่อยากให้เห็นก็คือในตรงแกนของวิลไลเนี่ยมันจะมีตัว capillary หรือว่าเส้นเลือดนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับ โทษนะครับ
ชี้ชี้ไหม
อันนี้เหรอ อ่าอันนี้เห็นไหมอันนี้คือเส้นเลือด
อืม
capillary นะครับ แล้วก็ตรงแกนกลางที่เป็นสีเขียวนี้เป็นหลอดน้ำเหลืองหรือว่า lacteal นะครับ
อืม
สองอันนี้มันมีความจำเป็นก็คือมันใช้ในการดูดซึมสารหรือลำเลียงสารที่มันไม่เหมือนกัน เนาะครับถ้าเป็นพวกอ่าคาร์โบไฮเดรตที่เป็นกลูอ่ากลูโคสอ่าพวกกาแลคโตสพวกฟรุกโตสมันจะไปทางสายแดง
อืม อืม
สายแดงก็คือไปตามระบบเลือดไปตาม capillary นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออะมิโนเป็นพวกโปรตีนก็ไปกับสายแดงเหมือนกัน
อืมอืม อ่า
ก็คือไปกับระบบเลือดเหมือนกันงั้นก็คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเนี่ยจะไปทางระบบเลือดแล้วก็แต่ว่าอีกอันนึงจะไปไม่เหมือนเพื่อนก็คือพวกไขมัน
อืม อืม
ไขมันมันจะไปกับสายเขียว
อ๋อ งั้นเพราะฉะนั้นไขมันแล้วก็งั้นวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะไปกับ
ไข ถูกต้อง A D E K
อ่าครับ
แล้วก็พวกไขมันมันก็จะไปกับระบบน้ำเหลืองเห็นไหม
อืม อืม
อ่าคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน
อืม
หน่วยย่อยที่เล็กที่สุดก็คือกลูโคสมีกาแลคโตสมีฟรุกโตสซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ส่วนโปรตีนก็จะเป็น
อืม
amino acid มันจะไปไปด้วยกันก็คือไปตามระบบเลือด
อ่า อืม
ไปตาม capillary นะครับส่วนอ่าพวกไขมันเนี่ยมันจะไปตามระบบน้ำเหลือง
อืม
งั้นมันไปคนละที่มันจะผ่านอวัยวะไม่เหมือนกันอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อเราเราได้แล้วนะพอมันมีการย่อยแล้วมีการดูดซึมปุ๊บมันจะไปทางไหนเนาะ
อืม
อะมิโนกับคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนไปด้วยกันก็คือไปทางระบบเลือดส่วนไขมันจะไปทางระบบน้ำเหลืองอ่ะ
งั้นพี่หนุ่มก็จำแค่ไขมันกับวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะไปกับ
อือฮึ อือฮึ
น้ำเหลืองจบแล้ว
อืมอืม
ที่เหลือก็ไปกับเลือดเลย
อืมอืมอ่ะโอเค
นะ
ดูต่อไปนะครับ อ่ะหลังจากที่มันผ่านเช่นต่อไปเกิดอะไรขึ้นนำดูรูปนี้
หลังจากดูดซึมเข้าลำไส้
หลังจากมีการดูดซึมเข้าลำไส้แล้วเรียบร้อยผ่านตรงเมื่อกี้ที่มันเป็นตัวแกนของตัววิลไลซึ่งมันเป็น capillary กับอันนี้เรามาดูกันที่การดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตกับตัวโปรตีนซึ่งมันจะไปกับระบบเลือดหรือว่า
อืม
capillary นะครับอ่ะน้องดูตรงนี้จะเป็นลำไส้เมื่อกี้ที่เราดูกันนะฮะ
อืม
ตัวลำไส้ปุ๊บพอ capillary มันก็จะต่อจากลำไส้แล้วก็ออกมา แล้วก็ผ่าน hepatic portal vein คือตัวนี้ แล้วก็ไปยังตับก่อนเนาะ
อืม อ๋อก็ใช่เพราะว่าตรงลำไส้มันจะไม่ได้ต่อเข้าสู่ตัวเวนาคาวาโดยตรงใช่ไหมครับ
มาอ่าใช่ครับ มันต้องผ่าน hepatic
มันจะผ่านมันจะเข้าตับก่อน
มันจะเข้าตับก่อนนะครับแล้ว
อืมผ่านเส้นนี้เนาะ hepatic portal vein
อ่า ถูก อันนี้ก็สำคัญนี่ก็ค่อยชอบออกบ่อยนะฮะ hepatic portal vein มันจะเป็นจุดรวมเลือดที่มาจากลำไส้เกือบทั้งหมด
อืม ใช่อันนี้ระดับน้ำตาลค่อนข้างสวิงเนาะพี่จอ
อ่า ใช่ครับ ก็คือพวกสารอาหารต่างๆ ที่มันดูดซึมเนี่ย มันจะมานี่ก่อน มันจะมาเส้นนี้ก่อน
อืม
หลังจากนั้นจาก
อ่า
hepatic portal vein มันจะเข้าตับ
โอ้ทีนี้ตับเนี่ยมีฟังก์ชัน detoxification คือกำจัดสารพิษแปลว่าสารพิษบางอย่างเนี่ยมันก็จะลดลงได้นะ
อืม ถูก
อืม
อ่า มันก็จะอาจจะถูกทำลายที่ตับ
ใช
หรือว่าอย่างเช่นกลูโคสเนี่ย
่
ตับมันจะสร้างสร้างเป็นไกลโคเจนได้ นั้นปริมาณน้ำตาล
อืมปริมาณมันก็จะลดลงหลังจากผ่านตับ
ถูก ปริมาณน้ำตาลจากเส้นตัวที่อยู่ในตัว hepatic portal vein ซึ่งยังไม่ผ่านตับมันอาจจะสูง แต่หลังจากที่ตับนำนำกลูโคสไปใช้ปุ๊บ
อืม
ตัวที่ออกจากตับมันอาจจะปริมาณน้ำตาลมันอาจจะลดลง น้อยกว่าตรง hepatic portal vein เนาะอ่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องทราบคืออวัยวะที่เอาเราพูดถึงโปรตีนเมื่อกี้กลูตาไทโอนเป็นโปรตีนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ นะฮะ
โปรตีนจะดูดซึม ผ่านทางระบบเลือดนะครับ หลังจากตัว capillary มันก็จะไหลมาตาม hepatic portal vein
อืม
นะครับ ซึ่งจะเข้าสู่ตับ นะครับ
อ่าครับใช่
หลังจากตับปุ๊บมันก็จะออกจากออกออกมาที่เส้นเลือดดำ hepatic vein นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเข้าสู่ตัว inferior vena cava
ครับ
นะครับ หลังจากนั้น inferior vena cava มันก็จะเข้าสู่ห้องบนห้องบนขวา
อืม
อ่า right atrium
นะฮะบนขวา
อ่าลงมาลงมา อ่าโอเคครับ ลงมาตัวนะครับ นี่เราผ่านไปถึงหัวใจแล้วนะ เมื่อกี้คือลำไส้เล็กไปตับ
อืม
เสร็จแล้วก็มาหัวใจแล้วตอนนี้
ลำไส้เล็กไป hepatic portal vein ไปตับไป
อืม อ่า แล้วก็ไปตับ
inferior vena cava เข้าหัวใจห้องบนขวานะฮะ
หัวใจห้องบนขวา แล้วก็ลง
ลงล่างขวา
หัวใจห้องล่างขวาปุ๊บห้องล่างขวาจะปั๊มไปที่ปอดเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซ
อ่าผ่าน pulmonary artery
อ่าเห็นไหม หัวใจแล้วนะทีนี้ห้องล่างขวาปุ๊บจะปั๊มแบบ pulmonary artery นะครับ
ไปปอด
ไปที่ปอดเพื่อแลกเปลี่ยนเพื่อกำจัดออกซิเจน
อืม กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ อ่าคาร์บอนไดออกไซด์พูดผิดนะครับกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้ามานะครับหลังจากนั้นปอดก็จะนำเลือดกลับเข้ามาที่ห้องบนซ้าย
อืม อ่าเลือดที่มีออกซิเจนสูงขึ้นเข้าห้องบนซ้ายลงล่างซ้าย
ใช่ครับ อ่ะเมื่อกี้คือออกจากหัวใจแล้วนะแล้วไปปอดรอบนึงก่อน
อืม
เสร็จแล้วจากปอดแล้วก็กลับกลับมาหัวใจหัวใจมาสองรอบอ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กลับเข้ามากลับเข้ามาที่หัวใจห้องบนซ้ายนะครับ
อ๋อแบบอ่าแบบนี้เราก็เรียกว่า double
อืม
circulation
อืมครับ
นะฮะคือเข้าออกหัวใจสองรอบ
อือฮึ อืมครับอ่ะคราวนี้พอจากปอดปุ๊บแลกเปลี่ยนก๊าซเสร็จก็กลับเข้าห้องบนซ้ายห้องบนซ้ายส่งเลือดลงห้องห้องล่างซ้าย
อืม ครับ อืม
นะครับหลังจากนั้นหัวใจมันก็จะปั๊มเลือดที่มันมีออกซิเจนสูงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ไปที่เซลล์ต่างๆของร่างกาย
อืม
อ่ะ ทวนอีกรอบ
ทวนอีกรอบเหรอ
ทวนทวนจะเป็นอวัยวะจากลำไส้
อ่ะได้ได้
ตับ อ่ะลำไส้
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้นักเรียนตอบแล้วกันอ่ะลำไส้
อ่ะนักเรียนตอบสิ ลำไส้
นะฮะเข้า hepatic vein
อ่า
ไปตับ
ตับอ่า
ไป hepatic vein ก่อน
อ่าถูก
แล้วก็ไป inferior vena cava นะเข้าหัวใจห้องบนขวา
อ่าอ่าถูกต้อง ใช่
ลงล่างขวา
ใช่แล้วไป
เนาะแล้วไปอ่าปอด
ไปปอดแล้วก็กลับ
แล้วก็เข้าหัวใจห้องบนซ้ายลงล่างซ้ายแล้วก็ไป
อ่า อือ เซลล์ต่างๆของร่างกาย
อ่าส่วนต่างๆของร่างกาย
อ่ะอันนี้มันออกทั้งในเรื่องของตัวเรื่องของ ซี วี เอส นะคือเรื่องระบบ
อ๋อใช่ต้องลำดับได้ยิ่งกว่านี้นะ
ระบบการไหลเวียนด้วย เออ
คือลิ้นหัวใจ
ต้องดูเรื่องลิ้นด้วย
เดี๋ยวเราค่อยเรามีข้อนั้นอ่าใช่
ในคร่าวๆใช่ อ่ะอันนี้คือความรู้ที่เราจะใช้ตอบตอบโจทย์ข้อเมื่อกี้นะฮะ
อืม
หมดหรือยัง
อ่าอันนี้ในในในกรณีที่
อ่าคราวนี้ ในกรณีที่เป็นโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรต
มันจะไปกับเลือดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
มันจะไปทางระบบเลือดก็คือมันจะได้ flow แบบเมื่อกี้แต่
ใช่ใช่ใช่แต่
แต่ถ้าเป็นไขมันกับวิตามินที่มันละลายในไขมันพวก เอ ดี อี เค มันไม่ได้ไปตามระบบเลือด
อืม
นั้นเราจะใช้ flow เมื่อกี้ไม่ได้
อ่า
เนาะเพราะว่ามันไปตามระบบน้ำเหลืองนะครับคราวนี้เรามาดูว่าระบบน้ำเหลืองมันเป็นรูปแบบไหนนะฮะนี่ไง
อาราซออาซอ ซอ
ระบบน้ำเหลืองมันก็จะเข้า มันจะมาเข้าตรงตัว subclavian vein ทั้งสองข้างเนี่ยฮะระบบน้ำเหลืองตรงลำไส้ก็อยู่แถวนี้
อืม ก็ไปกับน้ำเหลืองแหละสุดท้ายก็
ใช่ครับไปกับท่อน้ำเหลืองปุ๊บแต่ว่าสุดท้ายมันจะมาเข้าตรงตรงเส้นเลือดดำ
เข้าเวร นะฮะ
บริเวณคอทั้งสองข้างนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นพอพอพอเข้าเส้นเลือดดำมันก็จะมารวมกันที่ superior vena cava แล้วเข้าสู่ห้องบนขวาเหมือนกัน
ในที่สุด
ใช่แต่สังเกตว่ามันไม่ผ่านตับ
ก็จบ อ๋อใช่ครับใช่ใช่
จะไม่ไปตับ อ่ามันจะมาจากลำไส้แล้วก็มาที่มาที่เส้นเลือดดำ superior vena cava แล้วเสร็จแล้วก็เข้า
ใช่ ใช่
หัวใจห้องบนขวาได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เป็น
อ่าใช่ครับ
flow ตามปกติก็คือเข้าหัวใจห้องบนขวาไปห้องล่างขวาห้องล่างขวาปั๊มไปที่ปอดจากปอดกลับมาที่ห้องบนซ้ายห้องบนซ้ายลงห้องล่างซ้ายห้องล่างซ้ายปั๊มไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
อือฮึ ครับ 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 ว้าว
อืมมันก็จะต่างกันตรงที่มันจะไม่ผ่านตับ
บิวพยายามบิวให้น้องบิว
อ่า อ่ะโอเคเราได้แล้วเนาะคราวนี้เราไปดู choice อ่ะเรามาดู choice อ่ะพี่หนุ่มดำเนินรายการต่อ
เนี่ยพี่จอร์จคือพี่จอร์จจะไม่ถนัดมอนิเตอร์นะฮะพี่เลยเข้ามาช่วยนิดนึงนะ
อืม
อ่าจากการอ่าเรารู้แล้วว่าอีนี่เป็นอะมิโน
อ่ะเขียนไว้ไหม
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวน้องเขียนเองเอออ่าเรารู้แล้วคืออ่ารู้แล้วว่าเป็นอะมิโน
อ่ะไม่ต้องรู้แล้วน้องได้แล้วอ่ะ มาเลย หนึ่งรู้ว่าอะมิโน
ถ้า อ่าจริงๆคือถ้าเป็นไขมัน
อืม
วิตามินที่ละลายในไขมันไปกับ
ไปกับระบบน้ำเหลือง
ระบบน้ำเหลืองเพราะฉะนั้นตัดไปคนนี้ไม่ไปกับระบบน้ำเหลืองไปกับเลือดแน่นอนแต่ว่าอันนี้มันก็จะมีระวังนะแบบไขมันตัวเล็กๆแต่ว่าในมปลายเขาไม่ได้พูดถึงถ้าไขมันก็ไปตามนี้เลยนะน้องจบ
อืม อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหมฮะ เนาะจบนะในมปลายก็คือแบบนี้เลยไม่มีไขมันตัวเล็กๆมีขั้วนะนะในโน่นนะตามนี้นะ
อืม อืม
ทีนี้พวกนี้คือมันไปกับเลือดถ้าไปกับเลือดก็ทุกข้อลำไส้เล็ก
อืม ก็มาดู flow อืม
น้องตัดเลยต่อไปไม่ดูแล้วเวลาทำอ่ะ พี่หนุ่มเขียนนี่พี่หนุ่มโอเคเหมือนกันพี่หนุ่มจะทำแบบนี้นะเช็ค
อืม เหมือนกัน
นึกออกไหมฮะแล้วก็เช็คลำไส้เล็กไปไหนอ่ะพี่จอร์จ
อืมอืม อืม ลำไส้เล็กแล้วก็ไป ไปตับอ่า ผ่าน hepatic portal vein
เนาะไปตับแต่พี่หนุ่มยังไม่เช็คนะอันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าลำไส้เล็กแล้วเขาลัดมาหัวใจเลยก็ยังได้เนาะ
คือลัดมาหัวใจถ้าเราไม่รู้สาร
<laughs> มันลำดับไม่ผิดแหละ
อ่า
เอออ่ะงั้นค้างไว้ก่อนได้นะแต่พี่จะวงแยกแบบนี้เลยเพราะไม่เหมือนแต่ลำไส้เล็กไปปอด
อ่าอ่า อ่า อืม
ก็ดูจากไกลนะแต่ไล่ไปก่อนก็ได้อะไม่มีปัญหาเนาะทีนี้โอเคอะมีหัวใจ
อืม
น้องว่าหัวใจก่อนปอดหรือปอดก่อนหัวใจหรือตับก่อนหัวใจหรืออันไหนงั้นคนนี้ตัดทิ้งเลยจบปอดไปหัวใจเนาะพี่จอร์จ
อืมครับ
ปอดไปหัวใจดูแบบ นึกออกไหม
<laughs> รัดรัดขั้นตอนไปหน่อยอ่า
นึกออกไหมเพราะมันมีตับมาอยู่ตรงนี้ไง
อืม
ใช่เปล่าข้อนี้ผิดมหันต์เลยเนาะพี่จอร์จเนาะ
ครับ อืม
เออนั่นสิ พี่จอร์จทำดิ <laughs> งั้นก็ลำไส้เล็กไปตับอ่ะพี่หนุ่มจะตอบลำไส้เล็กไปตับไปหัวใจ
<laughs> อ่าไปหัวใจ
อืม
ครับแล้วก็ไปปอด
วงวงพี่จอร์จวงลำไส้เล็กไปตับไปหัวใจวงหัวใจข้อสองกับข้อสี่อ่า
อ่า
นะฮะแล้วก็ไปปอดอุ้ยเหมือนกันเนี่ยเหลือสองกับสี่แน่นอนอ่า
เหมือนกัน
top two top two
แยกกันไม่ได้
แล้วก็ปอดแล้วต้องเข้าหัวใจก่อนพี่จอร์จหนุ่มเลือกข้อสี่เนี่ยหนุ่มว่านะข้อสองก็ไม่ได้ผิดเขาลำดับไม่ได้ผิด
อืม
แต่ข้อสี่ลำดับละเอียดกว่า
ดีที่สุด
เนาะ
อืมแต่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีข้อสองก็
นี่มันไม่ได้ผิดนะ
ก็อาจจะอาจจะได้
เดี๋ยวน้องน้องผิดยังไงข้อนี้ผิดยังไงผิดยังไงก็ไม่ได้ผิด
อ่า ก็คือไปปอดแต่จริงๆแล้วมันต้องกลับเข้าหัวใจอีกรอบหนึ่ง
คือ
อ่า
ลำดับไม่ผิด
อืม
เขาแค่อาจจะไม่ได้พูดบางขั้นตอนแต่ลำดับไม่ผิด
อืม อืม
แต่น้องข้อสองกับข้อสี่ข้อสี่ถูกที่สุดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อสองอาจจะถูก
อืม อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้เพราะว่าเขาอาจจะลัดไปเนาะ
อืม อืม
เออนั่นแหละ
ครับ
เข้าใจสิ่งที่พี่พูดปะมันลำดับถูกแต่ว่ามันลัด
อืม
ข้อสี่ถูกกว่าเราต้องเลือกข้อให้ดีที่สุดนะ
อ่า
เนาะ
ครับ
จบ
อ่าโอเค
เดี๋ยวมีแบบอ่านถูกโหมดแบบนี้ไม่โอเพราะว่าอะไรประมาณ
อืม
ตกลงตอบข้อไหน
<laughs> ข้อสี่ครับ
โอเคครับพี่จอนผมข้อสี่เลยครับ
ถูกต้อง